อันนี้ก็คือเด็กบ้านนะครับทุกคนเราก็สามารถมาเล่นกับมันได้เลยโอ้โหโอ้โห นี่แน่นี่แน่โอ้โหเด็กบ้านโหดเหมือนกันนะครับทุกคนนะเนาะเด็กบ้านเนาะเด็กบ้านเนาะเด็กบ้านเนาะ โอ้โหบอกเลยว่าได้ตังค์ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหเด็กบ้าน เจอทรงเจ้าพ่อไปแทบร้อง
ครับผม ฝากไว้คิด
เอาแล้วครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Lion Name Town นะครับทุกคนและสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเราจะมาแนะนำกันนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นในตอนนี้นะครับผมพี่จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับผม สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟว่า Lion Name Town นะครับทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับทุกคน โอเค ให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงที่รูปไข่นี่นะครับรูปไข่ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับของขวัญเด็กใหม่นะครับแล้วก็กด เอ็นรับไปเลยนะครับของขวัญที่เราจะได้จะเป็นเงิน 20,000 มือถือ1เครื่องกระชาปองสุ่มรถคนละ1ลูกนั่นเอง โอ้โหทุกคน ได้กระชาปองสุ่มรถด้วยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋ากันนะครับทุกคนกดไว้เข้ามานะครับมาที่กระเป๋าเก็บของนะครับทุกคน ก็จะมีกระเป๋าแบบเก่านะครับแล้วก็กระเป๋าแบบใหม่ให้เราด้วยนะครับแบบเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าแบบใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลือกใช้นะครับใครชอบแบบเก่าก็แบบเก่าก็ได้นะครับดีมากเลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีทั้งแบบเก่าแบบใหม่ นะครับแบบใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ค่อนข้างที่สวยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับกดเข้ามานะครับโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนเห็นปะ นี่เหมือน iPhone เลยนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับนี่ เราใช้แบบเก่าไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็เก็บไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกระชาปองกันนะครับกระชาปองนี้นะครับก็จะเป็นกระชาปองสุ่มรถนั่นเองนะครับโอเคนะครับให้ทุกคนนะครับกด Open ไป ครับวันนี้ก็ทำการสุ่มรถแล้วนะครับทุกคนนะ ดูนะครับว่าเราจะได้รถรุ่นอะไรนะครับทุกคนแล้วแต่ดวงนะครับ โอ้โหแล้วคันนี้มาถึงว่าดีนะครับทุกคน สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะครับผมร้านค้าขายอาหารแล้วก็ขายอุปกรณ์ทำงานนะครับทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้เลยนะครับที่จุดเกิดนะครับมีแคมป์ด้วยนะครับก็คือเอาไว้ ล่ากวางนะครับอันนี้คือกับดักกวางเนาะเอาไว้แบบปิกนิกอะไรประมาณนี้นะครับใครอยากที่จะไปเที่ยวเดินป่านะครับก็สามารถที่จะไปได้นะครับแล้วก็ซื้อแคมป์ไปตั้งนะครับทุกคน นะครับแล้วก็มีพวกโทรศัพท์มือถือขายข้าวกล่องนะครับผมกระเป๋าซากศพนะครับแล้วก็ผ้าห่อศพก็มีนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู งานเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับว่างานในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีงานอาชีพอะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย สำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพผลิตอะไหล่รถยนต์นะครับให้ทุกคนนะครับมาเปลี่ยนชุดตรงนี้ก่อนนะครับเป็นชุดช่างนะครับทุกคนจากนั้นเราก็สามารถที่จะหยิบอุปกรณ์นะครับเพื่อที่เราจะเอาไปใส่รถทำงานนะครับทุกคน นี่เราก็ใส่เข้าไปนะครับผม มันเป็นชิ้นส่วนนะครับทุกคนชิ้นส่วนนะครับมีอยู่ประมาณ4ชิ้นส่วนนะครับเราก็ใส่ให้ครบนะครับทุกคนนะครับถ้าเราใส่ครบเมื่อไหร่นะครับเราจะได้ตังค์นะครับจากที่เราทำงานอาชีพผลิตอะไหล่รถยนต์นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าทำงานอาชีพนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นงานอาชีพเลี้ยงไก่นะครับเราก็มาสมัครงานเช่นเคยนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับมาซื้อแม่ไก่นะครับ <laughs> ตัวไก่นะครับ ซื้อแม่ไก่ก่อนนะครับ นี่แม่พันธุ์ไก่นะครับจากนั้นเราก็นำไปเลี้ยงบริเวณที่เขาบอกนะครับผมนำไปวางนะครับ แล้วก็กด N วางไปได้เลยนะครับนี่มันก็ทำการเลี้ยงไก่แล้วนะครับทุกคนเห็นปะมันจะเลี้ยงไก่นะครับนี่ไก่ก็ทำการกินหัวอาหารนะครับรอให้จนครบเราก็ถึงจะได้ไข่ไก่มานั่นเองนะครับทุกคนเราก็รอไปนะครับให้จนเสร็จนะครับทุกคนนะถ้าเสร็จเมื่อไหร่เราจะได้ไข่ไก่แล้วก็นำไปขายนะครับครั้งหนึ่งนะครับจะได้อยู่ประมาณ5ฟองนะครับทุกคน นะครับ5ฟองเราก็นำไปขายได้เลย เอาละครับตอนนี้เราได้ไข่ไก่มาแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็นำไข่ไก่เนี่ยไปขายได้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับฟองอยู่ที่20 บาทนะครับต่อฟองเนาะก็ขีดนะครับแล้วก็กดขายไปเลยนะครับนี่เราก็ได้มา100นะครับทุกคนก็ถึงเป็นงานอาชีพที่ดีนะครับแล้วก็แปลกใหม่ด้วยนะครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพ ขุดเหมืองนะครับทุกคนโอ้โหทางเข้าน่ากลัวน่ากลัวนะครับ โอ้เป็นโพรงเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานที่ขุดเหมืองแล้วนะครับทุกคนสังเกตว่าจะมีหินนะครับอยู่ที่200จำนวนเนาะนะครับ หินแร่นะครับเราก็สามารถขุดได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ครับคนยังไม่มีมาขุดเนาะแล้วก็กด N ขุดไปได้เลยนะครับ นี่เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เลยนะครับทุกคนเราสามารถที่จะขุดได้เลยนะครับ <coughs> แล้ว ขุดนะครับขุดได้แร่มานะครับเราก็สามารถที่จะนะครับมาสกัดตรงนี้ได้นะครับทุกคน มาแปรรูปเนาะโอเค แปรรูปตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานอาชีพขุดเหมืองนะครับผมแปลกใหม่นะครับสำหรับของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดซ้อมอาวุธกับ NPC นะครับทุกคนนะ อันนี้ก็คือเด็กบ้านนะครับทุกคนเราก็สามารถมาเล่นกับมันได้เลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหนะครับ นี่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 แน่นี่แน่โอ้โหเด็กบ้านโหดเหมือนกันนะครับทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหมาดิมาดิโอ้โหเด็กบ้านเนาะเด็กบ้านเนาะมึงอะเด็กบ้านเนาะโอ้โห เรียบร้อยนะครับทุกคน โอ้โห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  โอ้โห เด็กบ้านโคตรเยอะนะครับทุกคน เด็กบ้านมันโคตรเยอะอะ เยอะจัดอะ โอ้โหเด็กบ้านโคตรเยอะอะถ่ายอย่างเดียวนะครับน้องๆ ถ่ายอย่างเดียวนะครับโอ้โหโอ้โหเด็กบ้านเนาะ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  โอ้โหบอกเลยว่าได้ตังค์ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหเด็กบ้าน เจอทรงเจ้าพ่อไปแทบร้อง เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะมีระบบท้าต่อยตัวต่อตัวได้ด้วยนะครับทุกคนก็นะครับคู่ชกของเรานะครับทุกคนก็สามารถเลือก ID ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะชกมวยนะครับท้าตัวต่อตัวนะครับสามารถมาหากับนักมวยคนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กด N มานะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือก นะครับID ผู้เล่นได้เลยนะครับอาวุธที่ต้องใช้ต่อสู้นะครับจะเป็นหมัดเท่านั้นนะครับเราก็สามารถเลือก ID ผู้เล่นได้เลยนะครับส่งคำท้านะครับทุกคนนะ แล้วก็สามารถที่จะไปชกมวยกับมันได้เลยนะครับหรือว่าเขาจะยอมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไป ID 5ละกันนะครับทุกคนนะ ลองดูนะครับว่าจะรับคำท้าไหม ส่งคำขอไปแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ถ้ายังไม่มีนะครับเราก็ส่งคำขอไปนะครับปฏิเสธนะครับตรงนี้นะครับ ลอง ID 6ดูนะครับทุกคนนะ <laughs> ไม่ได้นะครับทุกคนเขาไม่กล้าต่อยกับผมนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับทุกคนสำหรับที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะบ๊ายบายปูนปูนสวัสดีครับ